ลุงลุงเรียกรวมบ้านหน่อยดิ
แต่ให้คนในแก๊งรวมก็ได้ พอดีกูเล่นอินเทอร์เน็ตไม่เป็น เฮ้ยผักเรียกรวมบ้านดิ
นะครับ
นี่ อันนี้
ตุกจัดเลย driver การ์ดจออัปเดตเนี่ย
อะไรวะ
อ๋อ มันไปไออัปเดต driver การ์ดจอครับลุง
ใครอะ
ไอทากะ เพราะมันบอกว่าถ้าไม่อัปเดตมันจะกระตุก
เฮ้ยอดเอ็มน้องชายของพี่ น้อง love ของพี่
รีเบิร์ททีวีเอ็นซี
ไอ้ดอกแปดปะ
น่าจะใช่ครับลุง มีของมีประชาชนกับ Adobe แปดแก๊ง
โอเค เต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  ไอ้ดอกแปดไอ้ดอกแปดไอ้ดอกแปด
ครับว่าไงลุง
เลขหนึ่ง ไอ้โจกไอ้ดอกแปด
ก็ใส่แล้วมันก็ดีนะ
โย
มันไม่เจอค่ะ
ข่วย มึงดูไอ้หน้าส้นตีนนี้เนี่ยมึงเห็นได้ส้นตีนไหม
เขา เขาหยุด เขาหยุดนานแล้วเขาหิวโหยลุง <laughs> เขาหยุดนานแล้วเขาหิวโหยก็ต้องการเสียงเด็กตอนเนี้ยพี่ตีอ่ะ ดูก็รู้เลยอ่ะมุ่งจัดเลยลงมาได้เห็นแล้วเห็นกลุ่มแล้วแหละ
แสดงว่าที่นู่นบนเขามันไม่มีผู้หญิงใช่ปะ
ไม่มีไม่มีไงก็ไม่มี เขากลับมาแล้วเขากลับมาเลยอ่ะ
ไอหาดเนปาลนี่มันมีผู้หญิงปะบนเขาอะ
ต้องรอเขามาเล่าลุงผมจะไม่ฟังเขาเล่าเลยนะยังไม่ยังไม่เล่าให้เราฟังเลยนะ
มันบอกว่ามันขี้ไม่ได้เลยสกปรกจัดอะมันพูดกับกูอย่างเงี้ย
ข้างบนเหรอลุง
ไม่รู้ข้างบนหรือข้างล่างอะแต่มันบอกว่าสกปรกจัดอะ จุกไม่ได้แลกเหรอ
ไม่เอาลุงไม่ไหวครับเล่นไม่เป็นครับ ถ้าเกมนั้นผมเล่นไม่เป็นไม่เล่นเลยลุง
รวยนะ รวยจัดเลยนะเล่นแลกอะ
ก็รวยเยอะแต่มันกินเวลาชีวิตเกินผมไม่ไหวอ่ะ
ไอเซิร์กเติมไปหกหมื่นขายได้แสนหนึ่งอะ
ขายรหัสนะลุงเออมันเป็นขายอยู่นะ เอ้ยมันขายอ๋ออ๋อ
ที่ที่บนบนบนเขาไม่มีไม่มีไม่มีผู้หญิงเหรอ
ฮะ
เนปาลอะ
ไม่มี
แล้วเพราะอะไรเพราะ
ลุงรู้ปะ ลุงรู้ปะคนที่นู่นอ่ะ อ่า เสาไฟฟ้าบนเขาอ่ะเขาทำยังไงลุงคิดว่าเขาทำยังไง เขาจะสร้างเสาไฟฟ้าบนเสาเนี่ยเขาบนบนเขาเนี่ยสูงสูงเนี่ยลุงว่าเขาว่าเขาทำยังไง
ไม้เหรอ
ไม่ใช่
ทำไง
ยังหว่าครบยังหว่าครบแล้วแหละ
เขาแบกตั้งแต่ตั้งแต่กิโลแรก
สองสี่หกแปดโอเค
ยันกิโลยันยันยันสี่พันเมตรอ่ะ
เสาปูนหรือเสาอะไร
เอาขนมปังที่ร้านขนมปัง
เสา เสาเสาไฟฟ้าใหญ่ๆอ่ะ เสาแรงดันอะตู้หม้อแปลงอะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไรนะตีอะไรอะไรนะอะไรนะ
ใช้คนอ่ะ
ใช้คนแบกเหรอเขาไม่ได้ใช้ฮอเหรอ
ใช้คนแบกอะใช่
เฮ้ยไอเธอร์นี่
ใช่เหรอ
ไหนไอเธอร์มาแล้วนี่
ไหนเธอ
อันนี้กูกูกูไอสัตว์
จริงๆมึงไม่เชื่อใช่ปะกูมีหลักฐานให้ดู ไอ้เหี้ยกูยังงงกูยังอึ้งเลย ใช้คนแบกเสาไฟฟ้า ไอ้เหี้ยคนเนปาลนี่คือของจริงอ่ะ
กูก็แบกได้ไอ้เหี้ย
กูบอกเลย
แล้วพี่แบกได้ไหมพี่ตี
กูก็แบกได้กูแบกแบกขย่มอ่ะ
เฮ้ยทางขวาเราโคอีนี่หว่า
ผมผมไม่แบกอะพี่ผมปีนอะ
สภาพ
เอ้า แล้วเป๊ปออกไปเอ้าแล้วมาทันไหมน่ะ
แย่ละ
กูแบกเสาใช่ป่ะกูเคยทำอาชีพนี้โย แบกปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ขึ้นขย่มไปข้างบนเสาอะแล้วก็บึ๊บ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 ลงมา
อ๋อ อ๋อ อันนั้นเพื่อนอันนั้นเพื่อนเราปะวะ
เสาเข็มป่ะพี่
โอ้ยเอ้า
เฮ้ยมึงเอากูก่อนเลยแน็กกูยังไม่ได้ตั้งตัวเลยไอ้เฮียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมึงเกินไปเฮ้ยมึงตีมันดิเฮียกูจะแตกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมาถึงมึงเอาเลยไง
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนหน่อย
โหไอ้สัตว์โอ้
เฮ้ยกันหน่อยกันหน่อยแม่จี
สวยชิโร่สวยจัดสวยเอามันจัดชิโร่น้องพี่ชิโร่ เออสวยจัดไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิโร่ ชิโร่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 มันเล่นสนับมันชุบไม่ได้ชิโร่ชิโร่ ชิโร่มาชุบกูหน่อย ชิโร่ ชิโร่มันเล่นสนับ ไอ้เหี้ยนี่ทำอะไรเนี่ยเอา เอา เอา ชิโร่ชุบดีกว่าไหมชิโร่ ชิโร่ชุบดีกว่าไหมชิโร่ชิโร่มึงชุบดีกว่าไหมไอ้สัตว์ชิโร่ ชิโร่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ศึกนี้โคอีชนะเว้ยศึกนี้
โอ้
อันไหนป้าเนี่ยเดี๋ยวคนเดียวเนี่ย
มันไม่ชุบปะไอ้เหี้ยมันไม่ชุบปะมึงเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยมันไม่ชุบปะ
ชุบให้ครับชุบให้ชุบชุบ
ไอ้เหี้ยอ้อนมึงไม่เข้าเมืองไอ้หน้าส้นตีนไอ้เหี้ยเนี่ย
ทันไหมทันไหม ตัวตัวตัว
เสาร์อาทิตย์ <laughs> เสาร์อาทิตย์ คือแก๊งเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะบอกให้คือมันเป็นแก๊งที่แบบ ไม่มีเรื่องกับใคร ไม่ตีกับใคร ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกับใครมันก็ยังอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ไม่กูไม่ตีกูไม่เอาและกูก็ ไม่สนกูจะฟาร์มเพื่อ แล้วมันก็ไม่หายด้วยนะ แล้วมันก็อยู่เงี้ย รอบกี่ปีแล้วเสาร์อาทิตย์ตีปีปะปีหนึ่งปะเนี่ยไอ้เหี้ยเสาร์อาทิตย์อะ แต่สุดๆจริงๆนะเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันเป็นแก๊งที่แบบอยู่กับผมมานานอะรุ่นรุ่นรุ่นพวกผมเนี่ยคือแยกย้ายกันไปหมดแล้วนะแต่มีแก๊งที่ใจแบบแข็งอะดูดิเสาร์อาทิตย์เนี่ยไอ้เหี้ย จะตายไปแล้วนะ <laughs> แต่เขาก็มีความสุขของเขานะที่การฟาร์มด้วยกันอะนะเสาร์อาทิตย์อะ เฮียชิโร่ไม่ชุบไอ้สัตว์ ไอ้เฮียหมา
มาตีหัวผม
ทำไมวะเนี่ยกูอ่ะ
มาตีหัวผม
มาทำไมวะเนี่ย
มันมันชอบลุม
แม่งลุมแทง
โดนลุมเบิร์ด
เลยอ่ะสี่ห้าคนอ่ะ
มาตีหัวผม
โจจ้า
ไอ้เหี้ยหมาไม่ยอมชุบนะไอ้ชิโร่ไอ้สัตว์ไม่ชุบไรไอ้เหี้ยมาเล่นสนามมึงก็น่าจะชุบ
ผม
ผม
แปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์
แต่ไม่งั้นไม่งั้นโลหะมันจะไม่ถ่ายนะพี่อะ